นะฮะดังนั้นผมจึงบอกว่าพระสมเด็จเนี่ย รื้อออกให้หมดเลย เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ พอเข้าใจปุ๊บเนี่ย ไอ้ที่เล่นกันอยู่สิบสามพิมพ์อ่ะเราจะมีความเข้าใจกับสิ่งนั้น แล้วก็ไปเล่น กล้าจ่ายเป็นแสนเป็นล้านได้ เริ่มเรื่องราวที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระสมเด็จ ในหนังสือพระสมเด็จที่เขาเขียนว่าสมเด็จเนี่ยส่วนผสมส่วนใหญ่มักทำจากอะไรโอ มักทำจากกล้วย มักทำจากเกสรดอกไม้มักทำจากปูนมักทำจากน้ำมัน มักทำจากข้าวที่ฉันเหลือ
ข้าวตำตำ
นะฮะคุณเชื่อไหมว่าข้าวที่ฉันเหลือ ผมมีพระบางองค์นะ เนื้อใส ใส จนเรานึกว่า เอาข้าวสุกอะ มาขยำ เหมือนเด็กๆที่เราทำก้าวอา
กาวแต่ว่า
กาวติดว่าวอะ เนี่ยฮะ เอาข้าวสุกเนี่ย มาขยำ แล้วก็ผสมกับผงพุทธคุณ ข้าวสุกก็เป็นหนึ่งในตัวประสาน ที่เขาบอกว่าข้าวที่ท่านฉันเหลือเนี่ย ไม่ได้เอาข้าวมาเป็นมวลสารแล้วผสมกับปูน ข้าวเนี่ย เรานึกภาพว่าข้าวเนี่ยจะเป็นตัวประสานหลัก ในการผสมผงด้วย สมเด็จสร้างเยอะ นะฮะมีอะไรที่สามารถเอามาผสมเป็นตัวประสานกับผงพุทธคุณได้ ก็เอามาทำกล้วย ข้าวปูนผงธูป ผงธูปก็สำคัญ นะฮะดังนั้นพอเรานึกได้อ๋อ สมเด็จบางองค์อ่ะถ้าคุณเคยส่องอ่ะถ้าคนไม่เคยส่องไม่รู้ถ้าคนเคยส่องจะรู้ว่าบางองค์อ่ะมันใสมากเลยนะ มันใสเหมือนเหมือนข้าวสุกที่เราตากแดดอ่ะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
เขาบอกว่าพระเครื่องเนี่ย ถ้าเราถึงเวลา เราจะได้ นะครับ มีบุญสัมพันธ์เราจะได้รู้ได้เห็นได้ครอบครอง แล้วพระดีๆอ่ะมีพุทธคุณที่จะหนุนนำชีวิตเราเนี่ยนะให้ได้ นะสิ่งดีๆก่อนคนอื่น ให้เจอจังหวะประสบโชคลาภดีกว่าคนอื่น เหมือนสมัครงานเนี่ยเนี่ยเขาคัดเลือกรับกันนะพันคน เอาแค่ห้าสิบคน ทำไมห้าสิบคนนั้นได้ทำไมเราไม่ได้ นะ อ่าเขาจับฉลากกันคัดเลือกใครจะได้เป็นตัวแทนทำไมเราไม่ได้คนอื่นได้ อันนี้คือสิ่งที่นะ พระเกจิอาจารย์หรือว่าผู้มีพระเวทในอดีตเขาได้ กำกับ นะสร้างขึ้นมาให้เป็นของที่ช่วยหนุนนำในเรื่องพวกนี้นะนอกจากนั้นยังมีการคุ้มครองชีวิตคุ้มครองตัว จากหนักเป็นเบา อ่าคำว่าจากหนักเป็นเบาคือ บางครั้งนะจะประสบอุบัติเหตุหนัก รถชนแขนหักขาหัก พระบางองค์พระดีๆเนี่ยราคาหลักพัน พระแพงพระถูก นะถ้าเอาตามจริงแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจความแรงของพุทธคุณ พุทธคุณสูงคนหาไปใช้จนหมด ก็เหมือนยาครับยาบำรุง ยาดียาไม่ดีเนี่ยราคาก็แตกต่างกัน นะครับอ่ะเอาเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ นะครับ อย่างเวลาเราใช้พุทธคุณพระเนี่ยสวัสดีครับพี่โอคุณสวัสดีครับพี่ขอบคุณที่รักกันพี่ขอบคุณที่รักกันนี่ แมลงปอมาเกาะนิ้วถูกหวยเลย เนี่ยใช้ สิบเอ็กซ์ ครับใช้ สิบเอ็กซ์ ปกติ นะครับ อ่ะก็ต้องบอกว่า เห็นไหมครับบางทีเนี่ย แขนหักขาหัก รักษาหมดหลายหมื่น นี่บางทีล้มเจ็บโอ้โห เนี่ยค่ารักษาพยาบาลหลายหลายพันเป็นแผลทำงานไม่ได้ นะแต่ถ้าเรามีพระเครื่องดีๆ แค่จากหนักเป็นเบาหรือว่าแคล้วคลาดไป นะ เกินราคาเนี่ยของพระเครื่องที่เราหาและเช่าไป คนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยสัมผัสไม่มีทางรู้ครับ นะว่าพวกพุทธคุณของพระเครื่องนั้นน่ะ นะ จับต้องได้ยังไง แน่นอนครับสมัยก่อนอ่ะจีบสาวก็สิบคนทำไมคนไอ้นี้จีบติดคนอื่นจีบไม่ติด มีของดีอะไรไอ้ดีก็ไม่ได้หล่อทำไมนะฮะ อ่ามีสาวเยอะจังมันมีของดีอะไร อันนี้ทำไมไปเจรจาพาทีกับใคร คนเขาก็เอ็นอ่อนผ่อนตาม อ่าคนเข้าไปขอสิ่งนี้ไม่ได้ทำไมไอ้คนที่มันเข้าไปแล้วมันขอของนี้ได้มานะฮะ ก็อยากจะบอกว่าเมื่อใช้ พระเครื่องอย่างเดียวกันแล้วไปได้ผลอย่างเดียวกันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนั่นคือ นะคำว่า ประสบการณ์ยืนยันพุทธคุณ นะจนมาถึงนะตอนนี้ปีนี้ เปิดปีมา เรื่องราวเกี่ยวกับพระสมเด็จ แน่นอนครับ พระเครื่องนะ สิ่งที่ ทุกคนมั่นใจว่า พระที่หนุนนำ พระที่ทำให้เราเนี่ย มีชีวิตที่ดี ขึ้น นะแล้วพระที่ทุกคนอยากจะแขวนครอบครองก็คือพระสมเด็จ สวัสดีครับพี่รันจิตพี่บีเวอร์พี่ประวิทย์พี่ขอบคุณที่รักกันนี่พี่ขอบคุณที่รักกันถูกหวย นะมีรูปด้วยแต่ไม่รู้ว่ารูปอยู่ตรงไหนนะ
ผมส่งให้เราแล้ว
อ่ะนี่อันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องราวของพุทธคุณนี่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 พี่ขอบคุณที่รักกันนี่ใช่ไหม นี่ใช้พระ วัดถ้ำขุนแผนเห็นไหม นี่ แมลงปอมาเกาะนิ้ว ถูกหวยจ้า อ่ะอย่างเงี้ย เวลาจะเจอทางตันก็มีโชคมีลาภอะไรแบบนี้ นะครับก็ อย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ย เวลาขอแล้วสำเร็จในสิ่งนั้น ขอทุกครั้ง ได้ทุกครั้งจึงจนเกิดเป็นความมั่นใจในการคล้องพระหรือใช้พระ นะครับพระสมเด็จวัดระฆัง อันนี้น่าสนใจเลย วันนี้ผมซื้อพระสมเด็จ นะฮะ มา หลายหลายแสน ผมมาผมหามาใช้แล้วหนึ่งองค์เนื้อฉนวนใช่ไหมน้องแชร์ นี่ ผมเช่าพระสมเด็จมา วันนี้ อ้าว นี่ เนี่ยพร้อมเอกสารต่างๆนี่ พระสมเด็จที่ลงรักลงชาติ พระสมเด็จกล่องนี้น่าสนใจ เนี่ยพิมพ์แบบเนี้ย พิมพ์แบบเนี้ย โอดูนี้ดิ
ครับ
เพราะสดวัดปากน้ำไม่ได้คิดพิมพ์นี้องค์แรกแล้วล่ะ
ต้องมีต้นแบบเลยถึงจะ
ต้องมีต้นแบบ
ผมเชื่อว่าพระปุณณาก็ต้องมีต้นแบบตัดเส้นโตนะ
นะน่าจะเป็นลักษณะของพิมพ์แหวกม่าน นะองค์แบบนี้ นี่ พิมพ์แบบนี้ แล้วพระชุดนี้นะ ผมจะบอกเพื่อนๆว่า จริงๆแล้วนะ มีแมนซัมไหมลูก ขอน้ำด้วย เพื่อนๆ เป็นพระอยู่ในยุค พระพุทธบาทปิลัน เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ พอเวลาคนได้ส่องพระสมเด็จ คนนะครับที่ไม่เคยมีอ่ะ สิ่งที่ผมพูด จะไม่เข้าใจแต่คนที่มีแล้วเนี่ยอย่างพี่เก่าบางสะพานอย่างเงี้ยอย่างพี่ทวี อย่างเงี้ย นะพี่ทวีเนี่ยเมื่อก่อนก็เก็บพระสมเด็จ ตามพิมพ์แพงตามที่เล่นหา หลังๆพี่ทวีท่านชอบศึกษาท่านชอบพุทธคุณพุทธศิลป์ นะฮะท่านก็ เช่า สายวัง มาดู เช่าสมเด็จลงรักมาดูเช่าก้างปลาเช่าหลังตาคุด คนที่ไม่เคยถูกฝังหัวเกี่ยวกับเรื่องมูลค่าพระ แต่ นะเขาจะซึมซับคำว่าพุทธคุณและของวิเศษอะนะตั้งแต่ไหว้พระสวดมนต์หน้าเสาธงอะ อยากหาของวิเศษแต่ยังไม่ได้ฟังเซียนพระพูด หรือไม่รู้จักวงการพระเขาจะมีใจเชื่อในพุทธคุณ เมื่อเขามาเจอ นะเพจของเรานะเพจสันขวานของเรานะครับเขาได้ฟังเรื่องนี้เขาก็จะ ไปซื้อมาดูไปซื้อมาส่องไปซื้อมาเห็น นะครับผมอะซื้อพระสมเด็จในบ้านเนี่ยผมมองแล้วต่ำไม่ต่ำกว่า สามพันองค์อะโอ เกินไหม
โอ้เลย
ผมกว่าผมจะคุยเรื่องสมเด็จหรือเล่าเรื่องราวกับเพื่อนๆเหล่านี้ คนที่ฟังข้อมูลเก่าๆเกี่ยวกับ เรื่องว่าสมเด็จก็รู้แค่ผสมปูน มีกี่พิมพ์ ราคาเป็นล้าน ยายขำ ทำพระเก๊ จะรู้แค่นี้ จะไม่มีทางคุย แบบที่พวกเราคุยกันรู้เรื่อง เพราะพวกเราอะเห็นจนเยอะ แล้วจึงรู้ว่าแบบนี้เก่าแบบนี้ไม่เก่า พยายามที่จะหาความจริงเกี่ยวกับพระสมเด็จ มากมายหลากหลายพิมพ์ ที่ที่มาเนี่ย นะอยู่ในบ้านคน บางบางบ้านเป็นบ้านคนรวยๆที่อุปถากวัดบางบ้านเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้มาพอมีเยอะๆเนี่ย ก็จะหาไอ้คนไม่มีเขาไม่หาหรอกครับ เขาไม่รู้ จนวันหนึ่งเนี่ย นะฮะ ก็ได้เจอตำรา ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเจอหนังสือของท่านจำลองซึ่ง พิมพ์พระตรงกัน เจอบันทึกในเอกสารเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบันทึกของท่านชาญกระตุกเลิกไม่ว่าจะเป็นของลูกท่านชาญคุณชัยกระตุกเลิกไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเนี่ยฮะพระที่อยู่ในวัด เนี่ยเป็นพระที่แกะแม่พิมพ์ไม่ว่าจะอ่านบันทึกเก่าๆเจอพระอะไรนะขัวจ๊าด ถูกปะขัวจ๊าดขัวโตขัวแสง ค่อยๆเอา เรื่องราวที่มีบันทึกในอดีตมาประติดประต่อกับวัตถุมงคล จนวันนี้ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า พระสมเด็จอะฟังไม่รู้เรื่องหรอก ต้องเห็น เห็นและทำความเข้าใจกับประวัติ มันต้องมีของอยู่ตรงหน้าแล้วทำความเข้าใจ จนผมอะประมวลผลและสรุปได้เลยว่า พระสมเด็จถูกสร้างขึ้น ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไม่ใช่น้อยครับ พระสมเด็จ ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า มากจริงๆหืม
ที่สมเด็จวิชาสิบ
นะฮะอ่า
สิบสองลูก
นะครับ สวัสดีครับพี่เต้าหู้ พบกันยี่สิบหกมกรา นะฮะ เพื่อนๆเราอะพระพระเครื่องเนี่ยวงการพระเครื่องไม่ได้ก่อตั้ง มาสองร้อยปีนะครับ วงการพระเครื่องเริ่มจับกลุ่มเล่นหากันหลังปีสองพันห้าร้อย เรื่องราวของพระเครื่องก่อนปีสองพันห้าร้อย เพื่อนๆหลับตานึกนะ จะมีคนรู้จะมีคนสนใจไหม อ่า นะฮะดังนั้นผมจึงบอกว่าพระสมเด็จเนี่ย รื้อออกให้หมดเลย เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ พอเข้าใจปุ๊บเนี่ย ไอ้ที่เล่นกันอยู่สิบสามพิมพ์อ่ะเราจะมีความเข้าใจกับสิ่งนั้น แล้วก็ไปเล่น กล้าจ่ายเป็นแสนเป็นล้านได้ เริ่มเรื่องราวที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระสมเด็จ ในหนังสือพระสมเด็จที่เขาเขียนว่าสมเด็จเนี่ยส่วนผสมส่วนใหญ่มักทำจากอะไรโอมักทำจากกล้วย มักทำจากเกสรดอกไม้มักทำจากปูนมักทำจากน้ำมัน มักทำจากข้าวที่ฉันเหลือ
ข้าวตำตำ แล้วก็
เนี่ยคุณเชื่อไหมว่าข้าวที่ฉันเหลือ ผมมีพระบางองค์นะ เนื้อใส ใส จนเรานึกว่า เอาข้าวสุกอะ มาขยำ เหมือนเด็กๆที่เราทำก้าวอา
การแก่ว่า
กาวติดว่าวอะ
อืม
เนี่ยฮะ เอาข้าวสุกเนี่ย มาขยำ แล้วก็ผสมกับผงพุทธคุณ ข้าวสุกก็เป็นหนึ่งในตัวประสาน ที่เขาบอกว่าข้าวที่ท่านฉันเหลือเนี่ย ไม่ได้เอาข้าวมาเป็นมวลสารแล้วผสมกับปูน ข้าวเนี่ย เรานึกภาพว่าข้าวเนี่ยจะเป็นตัวประสานหลัก ในการผสมผงด้วย สมเด็จสร้างเยอะ นะฮะมีอะไรที่สามารถเอามาผสมเป็นตัวประสานกับผงพุทธคุณได้ ก็เอามาทำกล้วย ข้าวปูนผงธูป ผงธูปก็สำคัญ นะฮะดังนั้นพอเรานึกได้อ๋อ สมเด็จบางองค์อ่ะถ้าคุณเคยส่องอ่ะถ้าคนไม่เคยส่องไม่รู้ถ้าคนเคยส่องจะรู้ว่าบางองค์อ่ะมันใสมากเลยนะ มันใสเหมือนเหมือนข้าวสุกที่เราตากแดดอ่ะ นะฮะแล้ววันเนี้ยพอเรามาคุยถึงเดี๋ยวจัดการเองหนูไม่ต้องมาแทรกเวลานะโอ๊ตคุยหรอกลูก
เกี่ยวกับโอ้โห
ใช่ไหม เออรู้ เดี๋ยวจัดให้แฟนเพจเขาอยู่แล้วลูกนะฮะ อ่า นี่เดี๋ยวจัดไลฟ์สดให้โชว์สักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณคอยติดตามดูนะ
ผมขายแรกอะ
ขาแรก
ขายแบบไม่มีทุนอะ
นะเจ้าโอเนี่ยเขาศึกษาพระ พอเขาศึกษาเนี่ยผมพูดอ่ะเขาจะรับรู้และเขาก็จะคุยกับผมรู้เรื่อง ผมถามว่าพระสมเด็จ ของวัดระฆัง สร้างในสมัยรห้าคุณว่าเยอะไหม ตอบผมหน่อย ขอบคุณครับเดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับพี่กสินเนี่ยผมถามว่าพระสมเด็จ สร้างในสมัยรห้าเพื่อนเพื่อนว่าจะเยอะไหม เปรียบเหมือนกาวเลยใช่พี่ชาติจะเห็นไหมบางองค์อะเนื้อใสมากเลยใส ใสจนใส เหมือนแก้วอะนะครับ มาดูครับได้ครับคุณแตนไผ่หลง อ่า นะฮะ อ้าวมาดูกันครับเพื่อนๆ นี่ นะเยอะไหม เพื่อนๆคิดว่าพระ เครื่องที่เป็นรูปสมเด็จ สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าเยอะไหม อ่า เยอะแน่นอนพี่รัตพล นะครับและ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านท่านสร้างวัตถุมงคลและสร้าง เหรียญที่ระลึก รัชกาลที่ห้านี่สร้าง วัตถุมงคลและเหรียญที่ระลึกเยอะมากนะครับ อ่าซึ่งในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยอยู่ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม แล้วพระสมเด็จที่สร้างในรัชสมัยรห้าก็คือพระที่ไม่ทันสมเด็จโต พระสมเด็จแท้ๆของวัดระฆังอ่ะคุณแขวนไปเถอะครับ นะฮะ สมเด็จวัดระฆังหรือวัตถุมงคลของวัดระฆังก่อนปี สองพันห้าร้อย ดีแน่แต่ถูกตีว่าเก๊เก่าเป็นเรื่องที่ น่าเสียดาย นะฮะแต่ไม่เป็นไร นะฮะวันนี้ นะเราจะ มาเริ่ม พูดคุยเรื่องสมเด็จกันตามหลักฐาน นะตามเรื่องราวในอดีตอย่างถูกทิศถูกทาง ไม่สายเกินไปหรอกครับที่เราจะ ได้แขวนพระสมเด็จวัดระฆัง ก่อนปี สองพันห้าร้อย วันนี้เรามาตั้งโจทย์กันว่าพระสมเด็จวัดระฆัง สร้างในสมัยรห้าเนี่ย ไปอยู่ตรงไหน อ่า พระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า ไปอยู่ตรงไหน อ่าคุณว่าผมนะ เวลาเจอสมเด็จอ่ะ ที่เป็นรูปรอห้า ที่ตรงกับเหรียญ ถูกครับ รอห้าเนี่ยท่านสร้างวัตถุมงคลเยอะ แล้วแน่นอน ท่านต้อง นะฮะศรัทธาใน นะองค์พระวรคังแน่นอน นะครับก็เก๊เก่าไม่มีพี่พัทยาสบายใจได้ วันนี้เรามาคุยเรื่องสมเด็จ วัดระฆังที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ครับ สมเด็จสายวังต่างๆนี่แหละ แน่นอนครับ ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งตอนนั้นพระพุทธบาทปิลัน เป็นเจ้าวาดวัดระฆัง แสดงว่าพระสมเด็จ ในรัชสมัยรัชกาลที่ห้า คือสมเด็จที่องค์พระพุทธบาทปิลัน ได้ทำการ ปลุกเสก นะ สายวัง เห็นป่ะมีบันทึกอยู่ในหนังสือ มีบันทึกอยู่ในบันทึกเอกสารต่างๆแต่การจับกลุ่มเล่นพระกันหลังปีสองพันห้าร้อยบอกสมเด็จสายวังไม่มี ประวัติศาสตร์เขามีบันทึกไว้ชัดเจน แต่เราอะไปติดกับว่า พวกนั้นไม่ซื้อคือขายไม่ได้เราไม่รู้จะเอาไปขายใคร เราไม่ใช่เซียน เราขายไม่ได้คนขายผ้าได้คือเซียน เซียนก็เอาไอ้เงื่อนไขว่าเขาอะ ไม่รับซื้อเอาไปขาย นะ มาบอกว่าพระแบบนี้ไม่เล่นหา แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปครับ ทุกคนสามารถมีสื่อในการเข้าถึงคนที่นิยมสะสมพระเครื่อง ได้ ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องผ่านเซียน วงการพระเครื่องเราจึงต้องใช้โอกาสนี้นำเข้าไปสู่คำว่า เข้าถึงพระแท้พระดีและมาตรฐานนะมีการยืนยันบันทึกตามเอกสารในอดีต และก็โชคดีมากๆนะนะพี่หนึ่งที่สมเด็จวัดระฆังอ่ะที่มีมูลค่ามีคุณค่ากับถูกตกสำรวจ ให้พวกเราเนี่ย ได้เริ่มศึกษาโดยที่ไม่ต้องผ่านเซียน มากนักไม่ต้องจ่ายแพงๆ ผมบอกเลยว่า สมเด็จที่เป็นหลังหน้ารัชกาลที่ห้า นะครับพี่หนึ่งพี่โอ แน่นอนครับไม่ได้สร้างในรอสี่ นะฮะ เพราะอะไรและไม่ทันสมเด็จโต สมเด็จที่ด้านหลังเป็นรูปรัชกาลที่ห้า ไม่ทันสมเด็จโตแน่นอน แต่ทันพระพุทธบาทปิลัน ถามว่าทำไม สมเด็จโตมรณภาพ สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะฮะ รัชกาลที่ห้าพระชนมายุยี่สิบพรรษา นะโอ
ใช่
หน้าท่านต้องเด็ก นึกภาพตามผม แต่ที่เป็นหน้ารูปพระองค์ท่านน่ะ ที่เหมือนในเหรียญน่ะ ถูกป่ะเหมือนในเหรียญช้างสามเสียนเหมือนในเหรียญป่าพ่อ คือพระองค์ท่านน่ะ มีพระชนมายุ มากแล้ว ดังนั้น สองพันสี่ร้อยสิบห้า พระองค์ ทรงพระชนมายุยี่สิบ หน้าพระองค์จะ แก่ไม่ได้ นี่คือจัดลำดับความคิด แบบมีเหตุมีผล อ่า นี่ชัดเจนครับ นะฮะ เนี่ยครับท่านผอ.อริยะ โอแคปมาแคปคอมเมนต์ท่านผอ.ด้วยนั่นมันคือเรื่องจริง ที่ คนรู้เยอะคนรู้จริงพูดไปแต่ถูกไอ้พวกคนไม่รู้ที่กลุ่มการขาย ไม่ฟังไม่รับ กลายเป็นวงการที่ผ่านมาคนรู้น้อยไม่รับคนรู้เยอะ ไม่ได้สื่อสารข้อมูลอันเป็นประโยชน์กับวงการพระ สมัยก่อนคนเลือกเลือกเชื่อเซียนเพราะเซียนรับซื้อแต่ตอนนี้ คนจะ เข้าถึงการสะสมพระไม่ต้องพึ่งเซียนเสมอไป เพราะเขาสามารถหาข้อมูลที่แท้จริงได้โดยไม่ต้องถามเซียน ใช่ไหมครับพี่รัฐพล รัชกาลที่สี่ ถ้าเกิดว่าพระสมเด็จ ที่เป็นตาครุฑซึ่งเป็นตาประจำรัชกาลที่สี่ พระสมเด็จ เนี่ยที่เป็นตาพานพุ่ม ซึ่งประจำรัชกาลที่สี่เป็นของสมเด็จโตได้ สมเด็จที่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้า ที่พระองค์ นะรูปลักษณ์ นะทรงพระชนมายุมากแล้วเนี่ยอันนั้นเป็นของสมเด็จโตไม่ได้ ครับ อ่าเป็นในรัชสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งท่านผอ.พิมพ์มาเนี่ย สุดยอดเลยว่าทำพระผงไม่จำเป็นต้องเสกที่วัดระฆัง อย่างเดียว ถูกไหม คือสามารถนิพนธ์พระเกจิ มาร่วมพุทธาภิเษกได้ไม่ว่าจะเป็นปู่สุข ปู่เอี่ยม ปู่เพื่อก็ทองพระคุณเพราะกัน นะพระกูนวม เยอะแยะมากมายแต่หลักๆเลยคือพระสมเด็จในรัชสมัยรัชกาลที่ห้า น่าใช้ และคนที่ได้ไป ล้วนไม่ขาย อ่าต่างจากพระ นะของคนหวงกับของคนขายอ่ะคุณคิดว่า อะไรมีคุณค่า มากกว่ากัน วันนี้เรามาคุยกันเลยนะว่าพระสมเด็จเนี่ยไม่ใช่ว่าสมเด็จโตมรณภาพแล้ววัดระฆังไม่สร้างพระเลย กระโดดมาสร้างอีกทีปีหนึ่งห้า ไม่ใช่ เนี่ยไม่ใช่ สมเด็จ ที่ นะรัชกาลที่ห้าทรงโปรดดำริให้สร้างมากมาย แล้วช่างที่แกะพิมพ์เห็นป่ะ
อืม
พระสายวังจึงมีพิมพ์งดงาม
อืม
เพราะเป็นช่างหลวง
อืม
อ่านะเราเรียกว่าช่างที่มีฝีไม้ลายมือในการแกะแม่พิมพ์
พิมพ์ปูสุก
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย